เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหู
สู
มึงหูไป
กูหูแล้ว
ผู้ใด
คุณคุณดาราเนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยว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 ทุกคน
ตัวเป็นเป็นปะนี่
ขอความร่วมมือ
ฮะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังขอความร่วมมือ บอสค่ะสวัสดีค่ะ ตอนจริงก็รอแท้ หนูเห็นตั้งแต่อยู่ในท่อกระทัด ว่าละทัด นั่นละโอ้ยติดตามตั้งแต่ผู้น่ะเราอยู่ฟินแลนด์คนไหม
ฮะ
โอ้ยตั้งแต่เรากินตับกหุ่งอ่างหมูอยู่ฟินแลนด์
โอ้ย มันคนละคน
นะ
อันนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอีปอบจะเป็นบ่เบิงหน้าเบิงหลัง
เอา
เออกันโทษบ่หูอีหยังมึงถามกูเน่
บ่แม่นบ่
เออ
กูนี่หู้
อันนั้นผู้เพิ่นหัวตะเลิกกันกับเมียข่อยยังอยู่กับเมียอยู่
เอาแต่
เล่านี่มาออดิชั่นกับแม่อยู่หลังฮ้าน
อ๋อ
คนละคนนั่นก็ได้ มาโอดิชั่นกับเมียอยู่ละห้านกับโมแมนตัวนั่นก็ได้ข่อยหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นี่
บ้านจอติ
เออ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีจ้าบอสโจ
เออเออ
อะไรลูกอะ
บอสค่ะ อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาดีกว่าค่ะมาฟังเสียงหมาอย่างพวกหนูดีกว่าค่ะ
โอ้ ปอบมือ
เมื่อแรกนี่พวกหนูสิไปออดิชั่นที่หลังฮานจะบอส
บอด แมนค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวเลยด้วยค่ะพวกหนูสองคนนี่
โอ้ยมา
โอ้มึง YouTube อยู่เห็นบ่นี่
แม
เบิ่งละเนาะ
่
โอ้ได้ยินพอโจประกาศรับสมัครแม่นบ่
พวกกูกสิไป
แมนค่ะ
แม่นจ้า
มือแรง ไปพ่อกันอยู่ละห้านไปออดิชั่นน้ำพอเลยเด้อลูกเด้อ
หนูจะไปไปตัดทองไปบ่
ไปบ่
หาออดิชั่น
ไปบ่ ไม่ไม่ไม่
กูขอสอบก่อนได้บ่สูไม่ได้เจอออดิชั่นกูขอสอบก่อนซะขอสอบได้บ่
สอบก่อนสอบก่อน
สอบได้บ่
โอ้ยเพื่อนสาว
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยยังจำเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อก็มีท่มไปมาเรียกลำไยทำไมเรานะ เรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกขอบนะไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
หากเองเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ถ้าอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะแล้วเรียกฉันว่าอะไร
มา แล้วกินชารีน้องมายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องปันน้องปันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายก็แล้วทำไมมาเรียกกันล่ะนี่น้องแปนน้องฟิล์มน้องเฟิร์นไม่อย่างบ้านกันล่ะคุณพี่
เธอหรือจะมีแฟนเดียวบนเคียงชายสวดตรงนี้ลูกครึ่งแบบไม่คันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นคมเส้นผมก็ทำให้ กระเป๋าก็ครบพอได้กางเกงก็ยินรีไวไปเรียกลำไยคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี ขอเสียงหน้าเวทีนะจ้า
เสียงกันค่ะ โอ้ย อุ๋งอิ๋ง อีหามึง
โอ้ยว่าเป็นผี
ว่าเป็นตายไหนดีจังไหน
ขบวนผีคักแล้วเนี่ยสิ
พามันไปออ เอออจังไหนมันก็ต้องไปออ
แมน
อเด้อกูจะพาไปออมืออื่นจังไหนก็ต้องไปออ
เบิดแนวออดิชั่นออดิชั่น ออหยังกระได
บ่เป็นออดิโอ
เป็นคนซื้ออยู่
ออดิโออย่างอีห่าออดิชั่น
เอาจักแหละเนาะ
บ่เฮาบ่ออดอกเฮาอยากอายคน
กูจะที่อายไผมากูจะพาไปคำแล้ว
มามามา
เดี๋ยวมันจะว่าท่านงาน สาวหน่อยออกมา
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
มามามาลูกมาเร็วเร็ว สิพาไปออดิชั่น
น้องกิฟเชอรี่น้องมายและมีตั้งมากมายและไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องสุว่านันน้องโบน้องพันดาบันก็ยังดีน้องเอิร์ธชื่อเลิศจะตายทำไมทำไมไม่เรียกกันล่ะพี่ น้องดาวน้องดำน้องแดงโอ้ยเห็นว่าเท่ากับมีแฮงคือกันเด็กพี่ ไป อีเวอร์ไม่ได้เลยยัย
ปักกันมาอย่างเนี่ย เอากูจะพาลูกกูมาออดิชั่นนะเขา
โอ้ยสิมาออดิชั่นเขาแม่มึงบัดนี้ลูกกับแม่มาเถ่าซ่ากันจังสัน พ่อใหญ่มานี่บักละมาให้มาให้ใหญ่ว่าซุปมาอย่างไรแม่
พาลูกมาออดิชั่นกับบอสโจ
มานี่มานี่สิเว้าสู้ฟัง
อีนี่ก็เป็นแต่หีใหญ่แต่ว่า
บ่มีดอกข้าเจ้าออดิชั่นหาพระเอกนางเอกเด้ ข้าเจ้าออดิชั่นหาพระเอกนางเอก
เอา
ข้าเจ้าบ่ได้
ตีมันด้วยปนันตีขนาด
บ่ข้าเจ้าสืบสานวัฒนธรรมข้าเจ้าบ่ได้บ่ได้ออดิชั่นหาโฆษณาฝายาหมองได้เลยเนี่ย
ยังไฟอย่ามอง
ลิงโอ้ย
บ่ไปใช้อีภาคกินแม่มึง
นี่กูจะบอก ลูกกูสองคนเนี่ยมันเสียงดี กูก็เลยผัวเมียที่พาลูกมา
ผัว
ผัวเป็นเมียกันเออไอ้นี่ลูกคนโตโอ้ยไอ้นี่ลูกคนโต ตอนกูท้องไอ้นี่น่ะ คนอื่นน่ะเขาอยากจะกินแต่ของเปรี้ยว แต่ว่ากูท้องไอ้นี่กูอยากกินขี้อยู่มัดวัน
ใช่ให้เบิ่งลูกชายเนี่ย
เนี่ย
ว้าย ไม่หยัง
จังเสียไปเห็นหยังล่ะเนาะ
โอ้
ท่านเอาไปเลี้ยงไก่ก็จะกินไก่เบิดหรอกกูว่า
แต่ว่าเบิ่งจังก็คืออยู่ได้ล่ะ
มึงอย่ามาหาบูลลี่ลูกกู
บ่ได้บูลลี่ได้ย่ายลูกเจ้าคือคือ
คืออะไร
คอยสิบอกวิธีมาหนีลูกบอกปอบนี่ก็ได้ เจ้าสังเกตบ่ เอาหูสองข้างนี่ออก
เออ
จะว่ามันคือหยัง
ลูกกูก็คือปลาไหลเท่านั้นแหละ มึงไปเก็บไปกับเพราอมเปียง
มันเป็นแต่คืออะไรดิ
คือหยัง
ป้าดีๆเบิ้งดีๆเอ้ยกูจิเศร้ากินเกาลัดไอ้ย้อนหัวบักไอ้นี่แหละ
วันหนึ่งกูพาลูกกูไปตัดผม
เป็นอย่าง
เออร้านตัดผมแจ้งความจับกู
เป็นอย่างอย่างเขาคือแจง
เขาหาว่าลูกกูไปบุกลูกบ้านเขายามกลางวัน
เป็นไง
มันตัดมันไม่มองตัดแล้ว เอาผู้ไหนมาน่ะ
ใส่
บอสบอสขา
พากันมายังล่ะ
อันก็เห็นว่าบอสน่ะรับสมัคร นักร้อง
เห็นไหมสิมาออดิชั่นจ้า
รับหมอแค้นเนาะ
โอ้ยสิมาหยังหมอแช่นแต่เฒ่าก็นี่อยู่บ้านก็บ่เอาแม่นี่แม่
หมอแค้นก็มาเป่าแค้นแล้วเว้ย
ชีวิตข่อยพ่อแต่แนวนี้เนาะซุ่มดีๆโลกคือบ่สั่งโลกคือบ่สั่งมาให้พ่อ
พ่อโจ
นี่ติเด้อ
พ่อโจปาดจะมาไข่ขึ้นกันกับบักอนันทนาตาแม่
มายังก่อนมายังก่อนถาม
มาออดิชั่น
พาลูกมาออดิชั่น
มาออดิชั่น
ฉันนี่เสียดายฉันเฒ่าเฉยๆแน่บอส
ผู้ใดล่ะสิมาออดิชั่น
ซ้
ผู้นั้นบ่เอาลองมึงดู
เอาผู้หน้าตาไข่กันแล้ว
ำมึงเอาดีๆเด้อสมัยแม่มึงลองกูชนะที่หนึ่งตลอดนะมึงอย่าให้เสียชื่อแม่มึงนะมึงละ
มันหลอกเพศเป็นเพราะหลายย่าย
มันเอาปากว่าอยู่
สรุปมัน
ชมคืออายเจ็บ
ที่มา
อายเป็นเสือของน้อง
ลูกลูกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลาเดี๋ยว
ชุบ
เพลงหยังคือว่าฉุบฉุบจังสันเขาว่าสรุปว่าแมนบ่
เออเพลงสรุปได้พอ
สรุป
หนู เพลงเขาบอกสรุปคืออ้ายเจ็บว่า